เฟลิเป้เขาเท่จริงๆ โดบูย่า อาก็ยิงเป็น อาสนาวี เจ้าชายแห่งศรีวิชัย เน้นเกมรับ ไม่ต้องถึงมือผู้พันเซนเดอร์ ก็ส่งจันเจ้ากับสารไคฟงได้ จากการที่ท่าเรือโดนทรูแบงคอกครับ ล่อเป้ามาสองลูกในเกมไทยลีกที่ผ่านมา โค้ชโชคคงคิดได้ จากการที่กองหลังเสียประตูง่ายมาก โค้ชโชคน่าจะเห็นปัญหา เกมนี้ผู้เล่นท่าเรือจึงเน้นตั้งรับ แล้วก็อาศัยโต้กลับ เควิน และอัสนาวี เจ้าชายแห่งอาณาจักรศรีวิชัย ที่ล่องเรือหนีมาจากอาณาจักร หลังจากถูกนักเตะเนเธอร์แลนด์ยึดครอง เขาก็เล่นเกมรับเป็นครับ วันนี้ช่วยเคลียร์บอลลูกสำคัญสำคัญจากหน้าประตูได้หลายครั้ง เควินก็ไม่ขึ้นเหมือนกันนะ วันนี้แฟนบอลจึงไม่ค่อยเห็นลูกเปิดที่อันตราย หรือการเลี้ยงตัดจากเควินเลย แต่ถึงยังไงเจ้อเจียงในฐานะเท่าเจ้าบ้านก็เปิดเกมแรงครับ ยิงนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ เกมลุกวันนี้ท่าเรือดูแปลกๆไปครับ อาศัยขับเคลื่อนด้วยกองกลางทั้งพีรดลและวรชิต วรชิตก็เป็นคนแอสซิสต์ให้โดบูย่า ยิงตีเสมอได้ในนาทีที่ ห้าสิบสี่ ครับ หลังจากโดบูย่ายิงได้ เขาก็วิ่งเข้าไปกอดโชดโค้ชโชคครับ โค้ชโชค ที่ให้โอกาสลงทุกนัดนะ แม้ยังยิงไม่ได้หลายนัด ถือเป็นการปลดล็อกของโดบูย่า ส่วนธีรศักดิ์วันนี้หายไปจากเกมครับ จนถูกเปลี่ยนออกไปในครึ่งหลัง จ่าเฟลิเป้เท่จริงๆครับ ยิงลูกที่สองจากการหลุดกับดักล้ำหน้า ยิงปิดกล่อง ส่งจันเจ้าจากเจ้อเจียงกับสารไคฟง ไปในนาทีที่ เก้าสิบ วันนี้ไม่ต้องถึงมือผู้พันเซนเดอร์ประกรณ์เปรมพัฒน์ วันนี้ผู้พันก่อยืนเชียร์ข้างสนาม ปล่อยให้จ่าฟิลิเป้เขาโชว์ไปก่อน Man of the Match วันนี้ ผมยกให้สองคน คนแรกคือนายด่านวรวุฒิ ท็อปฟอร์มมากวันนี้ เซฟได้หลายลูก ยืนถูกที่ถูกเวลาไม่มีพลาดเลยครับ ส่วนคนที่สองผมยกให้วรชิตครับ ผู้ทำแอสซิสต์ให้โดบูย่าในลูกแรก สถิติของวรชิตสร้างโอกาสสูงสุดในทีม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แท็กเกิลชนะคู่แข่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จ่ายบอลแม่นยำในพื้นที่สุดท้าย สรุปผลเจ้อเจียง เอฟ ซี เปิดบ้านแพ้การท่าเรือไป หนึ่งต่อสองครับ ส่งจันเจ้า กับสารไคฟงไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง I Sport ด้วยครับ